คนที่มาสัมภาษณ์งานโทนี่คือคนผิวดำ เขาคือด็อกเตอร์โดนัลด์เชอร์ลีย์ โทนี่คิดว่าต้องมาสำนักงานแพทย์ซะอีก เพราะเห็นว่ามีหมอต้องการคนขับรถ ที่จริงแล้วด็อกเตอร์เชอร์ลีย์ไม่ใช่แพทย์ แต่เขาเป็นนักดนตรีที่เล่นเปียโน เขาจะเดินสายออกทัวร์คอนเสิร์ตที่ภาคใต้ของอเมริกา และเขาต้องการคนขับรถที่สามารถจัดการกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าในยุคนั้นแถบภาคใต้ของอเมริกา มีการเหยียดคนดำที่รุนแรงมาก ด็อกเตอร์ได้ถามว่าโทนี่มีปัญหาไหม ถ้าต้องทำงานให้คนผิวดำ โทนี่ก็แถไปว่าเขาไม่มีปัญหา วันก่อนยังเชิญคนดำมาดื่มที่บ้านอยู่เลย ด็อกเตอร์ได้บอกว่างานนี้ต้องเดินสาย แปด สัปดาห์ ไม่หยุดพักจนกว่าคริสต์มาส โทนี่สามารถห่างครอบครัวได้นานขนาดนั้นไหม โทนี่ตอบว่ามันขึ้นอยู่กับค่าจ้าง แต่ด็อกเตอร์เชอร์รี่ไม่ต้องการแค่คนขับรถ เขาต้องการให้ทำหน้าที่ขับรถ ดูแลไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างทาง และเป็นคนรับใช้ให้เขาด้วย โทนี่บอกว่าเขาขับรถ ดูแลไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างทางได้ แต่เขาจะไม่ยอมเป็นคนรับใช้ให้ใคร หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน โทนี่ไปที่โรงรับจำนำ เขาเอานาฬิกาไปจำนำ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีเงินแล้ว กลับมาถึงบ้าน โทนี่เล่าให้โดโลเรสภรรยาของเขาฟัง ถึงเรื่องที่ไปสัมภาษณ์งาน โดโลเรสพูดขึ้นว่า ถ้าโทนี่ทำงานให้คนผิวดำ เขาคงทนได้ไม่ถึงสัปดาห์แน่ แต่โทนี่บอกว่าถ้าเงินถึงเขาก็ทำได้ เช้าวันต่อมา ด็อกเตอร์โทรมาที่บ้านของโทนี่ เขาขอคุยกับภรรยาโทนี่ ด็อกเตอร์โทรมาถามโดโลเรสว่าเธอจะยินยอมไหม ถ้าเขาจะพรากสามีไปจากครอบครัวสองเดือน เขาจะจ่ายเงินตามที่โทนี่ขอ ถ้าโทนี่รับงานนี้ โทนี่ตกลงรับงานนี้ และโดโลเรสก็ยอมให้โทนี่ไป